หรือต้องให้ร่ายเวทมนตราคาถา
อาจจะให้ตอบเองละกันเพราะว่าพื้นที่อาจจะไม่พอ
ขอให้ดวงดาราคอยฟ้านั้นช่วยเปิดทาง
เดี๋ยวเอาไปทิ้งที่ปลา พี่ lookkaew เพิ่งมาเหรอคะ พี่ lookkaew เพิ่งมา
เข้ามาแล้วนี่ไงของพี่ lookkaew
ไม่ว่าเธอ
เปิดแล้วนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเปิดแล้ว
ฉันที
ฉันชื่อแมงโปลูกสาวตาโชอยู่นครชัยศรี บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องมาเรื่องหวยเรื่องเด็กไม่มี
ที่เธอหลับไหลจะพบกับฉัน เธอจงลุ่มหลงมาเราฉัน
ขอบคุณ
ด้วยความ
ขอบคุณนะคะ เออทุกคนลองแบบ
เท่านานจงอยู่
นนทนนท์พูดทีเก่งมากเพลงแทบไม่ได้ร้องเออ อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะอยากพูดเก่งอะพูดเก่งจนไม่ต้องร้องเลยอะ
มาจากลูกอ้อนของฉันจากนี้
ให้มาไลน์ออนไลน์ขอบคุณนะคะพี่ lookkaew
เธอหลับไหล
ขอให้ร่ำรวยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เธอจงลุ่มหลงมาเราชิดใกล้ด้วยความ
พี่แก้มอยากมีคอนเสิร์ตไหม
ตราบนานเท่านาน
อยากมีเนาะ อนาคตอะก็อยากมี
แสงจันทรา
เล่นหกฉากได้ ไม่ต้องกินนะคะสู้ๆขอบคุณนะคะ
อยู่คู่กัน
มันก็จะดีขึ้นเพราะเรา ถ้าเราไปแสดงอะไรกันได้ บางบทมันก็ต้องคิดสดนะ อาจจะเก่งเรื่องแบบคิดคำพูดขึ้นมาได้บ้าง อาจจะดีกว่าเมื่อก่อน ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะพี่ lookkaew มาอีกแล้ว โอ้ขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามกันไปนานๆนะคะ ฝากรายการหกฉากครับจานด้วยนะทุกคนไปดูได้ที่แอป บ้านแดงนะคะ แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้ที่บ้านแดงนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้แก้มได้นะทุกคนฝากติดตามเป็นบูบีด้วยนะคะฝากติดตามทุกคนในค่ายด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ฟิลเตอร์ทุกคน ฟิลเตอร์จ้า ไปแล้วนะคะทุกคนดูแลสุขภาพไปเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักทุกคนฮะ
หรือต้องให้ร่ายเวทมนตราคาถา มา